สู่เจาะลึกทั่วไทย InsideThailand ทวงถามกันเข้ามาเยอะนะครับ อย่ายั่วให้อยากแล้วจากไปเหมือนที่ผ่านมา หมาแก่ที่เคารพ
อืม
ได้ครับ ก็ก็ก็ขอกันมาเยอะเรื่อง power play ในตำรวจนครบาล
ค่ะ
เรื่องใครบางคนเอ่อเอ่อ เดินบักฮอสกินสามตากินสามต่อแล้วเข้าฮอส
อืม
ยกย้ายออกนอกหน่วยแบบล้างบางกันครึ่งค่อนนครบาลที่ผ่านกตรคณะกรรมการข้าราชการตำรวจเมื่อวานนั้นมันแค่
เมื่อวานนี้
มันแค่ต่อที่หนึ่ง
อ่ะตอนแรกเหรออ๋อยังมีอีกชุดก๊อกใหญ่อีกเหรอคะ
ยังมีต่อที่สอง ต่อที่สาม
อืม
นะฮะนะฮะ
อันนี้เป็นชุมนัดแรกของปีห้าแปดนะ เปิดมา
เมื่อวานคืออย่างนี้คืออย่างนี้ เมื่อวานเนี่ยกตรเห็นชอบตามที่บชนเสนอตามที่พลตำรวจโทศรีวราเสนอ
โหยแต่งตั้งยกย้าย
ย้ายออกนอกหน่วยเจ็ดสิบสามพันตำรวจเอก
ค่ะ
ย้ายออกนอกหน่วยเจ็ดสิบสามพันตำรวจเอกในนครบาล
พันตำรวจเอก ค่ะ
นะครับและพันตำรวจเอกยศเนี่ยมีมีสองชั้นด้วยกัน
ค่ะ
ยศพันตำรวจเอกชั้นผู้กำกับเนี่ย ห้าสิบเก้านาย
ใช่ค่ะ
ยศพันตำรวจพันตำรวจเอก
พันตำรวจเอกระดับ
ชั้นรองผู้บังคับการ
รอง อีก สิบสี่ นายรวมเป็น
สิบสี่นาย
เจ็ดสิบสามนาย
เจ็ดสิบสามนายเจ็ดสิบสามพันตำรวจเอกประกอบด้วยผู้กำกับห้าสิบเก้าโรงพัก
ค่ะ ห้าสิบเก้า รองผู้บังคับการอีก สิบสี่
โฟกัสไปที่ห้าสิบเก้าผู้กำกับนะฮะหรือห้าสิบเก้าโรงพักทั้งนครบาลมีกี่โรงพักฮะ
ค่ะ แปดสิบแปด
โดนย้ายห้าสิบห้าสิบเก้าโรงพักใช่ไหมฮะ
เกินครึ่ง เกินครึ่ง
เขาบอกว่าในห้าสิบเก้าโรงพักเนี่ย มีอยู่สี่สิบมีอยู่สี่สิบห้าโรงพักถูกย้ายเพราะเหตุป้ายโฆษณาบนป้อมจราจร
จอ แอล ซี ดี ที่เห็นกันทั่วทุกแยกต่างๆ
ป้ายโฆษณาบนป้อมจราจร
ใช่แล้วนี่แหละต้นเหตุ
เขาอ้างเหตุเขาอ้างเหตุป้ายโฆษณาบนป้อมจราจรในเขตนครบาลเป็นความชอบธรรมในการสั่งย้ายออกนอกหน่วย
อืม
ระดับผู้กำกับ ทั้งหมดสี่สิบห้าโรงพักด้วยกัน
อ่า เกี่ยวกับเรื่องนี้ใช่ไหม ป้ายเนี่ยแหละ
ใช่
ป้ายจราจร แอล ซี ดี เนี่ยแหละ
หลายหลายคนบอกว่านายใจร้าย
อืม
ทำลูกน้องทำไม
ค่ะ ทำไปแล้วค่ะ
นายก็บอกว่า ถ้าไม่ทำจะเจอละเว้นหนึ่งห้าเจ็ด
อืมเป็นไปโดยหน้าที่
ไม่รู้ ไม่รู้มองในเชิงรัฐศาสตร์
ค่ะ
มองมองเป็นเกม power play ในนครบาล
อืม
และในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
มันเหมือน กินสามต่อเข้าฮอส
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
ย้ายออกนอกหน่วยห้าสิบเก้าผู้กำกับสิบสี่รองผู้บังคับการเที่ยวนี้นั้นนะครับ มันแค่ต่อที่หนึ่ง
โอ้โห ยังมีอีกนะ
นี่แค่ต่อที่หนึ่งนะถ้าฉะนั้นต้องมาเจาะลึกเรื่องป้ายโฆษณากัน
ค่ะ
นะฮะ
อืม
มีข้อมูลที่น่าสนใจจากพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญ
อืม ที่ลงไปตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกเรื่องนี้ใช่ไหม ได้รับมอบหมาย
รองผบตร
ค่ะ
รองผบตรเนี่ยโดยตำแหน่งนั้นเป็นประธานคณะกรรมการดูแลการใช้อาคารสถานที่ของตำรวจนะครับ
อืม
โดยโดยหน้าที่โดยสายงานเนี่ยพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญก็ต้องลงไปตรวจสอบอที่มาที่ไปของป้ายโฆษณาบนป้อมจราจรในนครบาล
ค่ะ ทั้งหมดเลย
ในที่สุดนะครับคุณพงศพัฒน์บอกว่ามันจำแนกป้ายโฆษณาบนป้อมจราจรได้สาม สาม สาม สามกลุ่มด้วยกัน
สามกลุ่มหลักใช่ไหมคะ
กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่งเป็นป้ายโฆษณาที่เกิดจากการที่บชน
อืม
บชนก็คือระดับกองบัญชาการตำรวจนครบาลไปเซ็นสัญญา
ไปทำสัญญากับบริษัทเอกชนที่มารับทำ
ถูกต้อง
อืม นั่นกลุ่มแรก
นะฮะ กลุ่มแรกเนี่ยเป็นป้ายโฆษณาที่เกิดจากการที่บชนไปเซ็นสัญญากับบริษัทเอกชนบริษัทโฆษณา
ค่ะ อืม
ในกลุ่มที่หนึ่งนะ
ค่ะ
กลุ่มที่สองเป็นป้ายโฆษณาที่เกิดจากการที่ระดับสน
อืม
ก็คือระดับโรงพัก
ทำกัน
ก็คือระดับผู้กำกับ
ไปเซ็นสัญญากับเอกชนที่มาทำ
ถูกต้อง
อืม
ย้อนกลับไปกลุ่มที่หนึ่งที่เกิดจากบชนไปเซ็นสัญญากับเอกชนนั้น
มีเยอะไหม
ถ้าพูดถึงระดับบชนเนี่ยคนที่เซ็นสัญญาได้คือ
อืม ก็ต้องผู้บัญชาผบชนสิ
ผบชน
ใช่ไหม เขาเป็นระดับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลต้องผบชน
จำไว้นะ จำไว้นะ ระดับผบชนนะจำไว้นะจำไว้นะอ่า
อืม เขาบอกตรงนี้มีสิบเอ็ดป้าย
คราวนี้ มากกว่านั้นมากกว่านั้น
เหรอ
มาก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 มาเรื่องสิบเอ็ดป้ายกระจอก
เหรอระดับบชนสิบเอ็ด ระดับมันมีกระจายกันหลายระดับ
สรุปอีกครั้งที่มาของป้ายโฆษณาบนป้อมจราจรในเขตนครบาลแบ่งเป็นสามกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งเป็นป้ายโฆษณาที่เกิดจากการที่ระดับกองบัญชาการตำรวจนครบาลไปเซ็นสัญญากับบริษัทโฆษณา
อืม ค่ะ ระดับผบชนนั่นแหละ
กลุ่มที่สองเป็นป้ายโฆษณาที่เกิดจากการที่ระดับสนก็ก็คือระดับโรงพักก็คือระดับผู้กำกับไปเซ็นสัญญากับ
ผู้กำกับ ผู้กำกับไปทำสัญญากับเอกชนที่มาทำป้ายเนี่ยแหละ อืม
แปลกแต่จริงมีกลุ่มที่สามด้วย
กลุ่มที่สามเป็นกลุ่มไหนคะ
ไม่รู้ที่มา
อืม
ไม่รู้ที่มา
เหรอคะ
ไม่ไม่รู้ที่มาคือถามใคร
บางคนบอกกลุ่มที่สามเป็นกลุ่มมีผู้มีอุปการะคุณมาบริจาคหรือเปล่า
ไม่ไม่ คือคือคือกลุ่มที่สามถามใครมันก็ไม่มีใครยอมรับ
เออ
ถามใครก็ไม่มีใครรู้
เออ
ว่าไอ้ป้ายโฆษณามาติดอยู่บนหัวตัวเอ๊ะโทษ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 มาติดอยู่บนป้อมจราจรของตัวเองได้อย่างไร
มันอยู่มานานแล้วสิ
ระระดับผบชนระดับบชนก็ไม่รู้ระดับสนก็ไม่รู้
อืม เออ แล้วใครจะรู้
กลุ่มที่สามจึงไม่รู้ที่มาของป้ายเข้ามาติดบนป้อมจราจรข้างๆป้อมจราจรได้อย่างไรตลกไหม
อ๋อ อืม แล้วมันมายังไงล่ะ
ไม่เป็นไรเที่ยวนี้นะเมื่อวานที่เขาเด้งกันละเนระนาดเนี่ยนะฮะเจ็ดสิบสามพันตำรวจเอกระดับผู้กำกับระดับรองผู้บังคับการ
อ่า อืม
นครบาลเมื่อวานนั่นนะครับเอ่อก็คือเขาอ้างเหตุกลุ่มที่สอง สน.หรือโรงพักหรือผู้กำกับไปเซ็นสัญญากับบริษัทเอกชน
อืม
ยินยอมให้ติดตั้งป้ายโฆษณาบนป้อมจราจรในท้องที่ของตัวเอง
อืม
กลุ่มนี้โดนใช่ไหม
ค่ะ โดนแน่ๆค่ะ
กลุ่มนี้โดนใช่ไหม
ต้องโดนสิ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ โดนอยู่แล้วไง ตามถ้ายกย้ายก็เนี่ยตามตรงเป๊ะเลย
ย้ายออกนอกหน่วยโดยอ้างเหตุป้ายโฆษณากลุ่มที่สองใช่ไหม
ค่ะ
นี่คือการ
ระดับผู้กำกับไง
นี่คือการกินต่อที่หนึ่ง
อ๋อ นี่ต่อที่หนึ่งนะ
นี่คือการกินต่อที่หนึ่งนะ
อืม
นะการกินต่อที่สองต้องย้อนกลับไปป้ายโฆษณากลุ่มที่หนึ่งที่เกิดจากการที่ระดับบชน.ไปเซ็นสัญญากับบริษัทเอกชน
ระดับผบชน
ระดับผบชน.
อืม
ไล่เรียงกันไปพบว่ามีสองนายพล
อืมสองยุคใช่ไหม
นายพลคน นายพลคนที่หนึ่งพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างอดีตผบชน.
อืม
สมัย สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไปเซ็นสัญญาให้ฮัลโหลบางกอกเนี่ยมาติดตั้งป้ายโฆษณา
ใช่ค่ะ ใช่ ตั้งแต่สิบตุลาห้าหกนั่นแหละ
โดยข้อตกลงปีแรกต้อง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 จ่ายให้นครบาลสี่ล้านบาทเข้ากองทุนสวัสดิการตำรวจนครบาล
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ช่วงช่วงก่อนหน้าคุณศรีเวลาต้นต้นกลางกลางปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ค่ะ เป็นอีกคนหนึ่ง
พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยไปรักษาการผบชน.
มารักษาการ ใช่ค่ะช่วงห้าเจ็ด
ตอนนั้นไปรักษาการผบชน.ช่วงช่วงต้นต้นกลางกลางปีกลางกลางปีห้าเจ็ดถูกไหมกลางกลางปีห้าเจ็ด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
คุณจักรทิพย์ได้เซ็นอนุมัติให้รับเงินจากฮัลโหลบางกอกอีกอีกสองงวด
สองงวด งวดละหกแสน
ถูกไหม
ใช่ค่ะรวมเป็นหนึ่งจุดสองล้าน
หมายความว่า หมายความว่าเอ่อเอ่อเอ่อเข้าฮอสเข้าฮอสเนี่ยกินต่อที่สองนะเอ่อเมื่อเช็คบิลผู้กำกับมันก็ต้องเช็คบิลเอ่อผบชน.และรักษาการผบชน.ด้วยถูกไหม
ต่อสองเหรอ ที่มามีส่วนเกี่ยวข้องกับโครงการนี้ใช่ค่ะ
ถูกไหม นี่ต่อที่สองใช่ไหม
ต่อที่สองนะคะพลตำรวจจักรทิพย์
ต่อที่สามสกัดดาวรุ่งคุณจักรทิพย์จะได้ขึ้นผบชน.ไอ้ผบตร.คนต่อไปหรือไม่
อืม อ๋อ อันนี้คือต่อที่สาม
จบ
โอ้โห สามต่อนะเห็นภาพ
จบพอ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 จบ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 พอพอจบจบสกัดดาวรุ่งพอจบ
อ่ะ ไปพักกันก่อนดีกว่าไหม ไปพักกันก่อนนะพักกันสักครู่ดีกว่าค่ะ
โอเค กลับเข้าสู่เจาะลึกทั่วไทย InsideThailand ปิดท้ายด้วยเรื่องของติ่งมาริกาบุญมีตระกูลดีกว่า
อ่าเป็นข่าวครึกโครมกันเลยช่วงนี้
นะครับนะครับ มีคนเอาคลิปคลิปผมเรียกมันว่าคลิป X นะครับ
ค่ะ
มาปล่อยบนโลกออนไลน์
อืม
โดยอ้างว่าผู้หญิงในคลิป X นั้นก็คือติ่งมาริกาบุญมีตระกูลนะครับ
ค่ะ อืม
จากการสอบทานนะครับจากการสอบทานนะครับสื่อก็สอบทานคุณติ่งมาริกาก็สอบทานตัวเองเดือดร้อน
อืม
แต่ว่าก่อนอื่นด้วยความเคารพผู้หญิงในคลิปไม่ใช่ติ่งมาริกา
เราก็ตรวจเช็คดูเหมือนกันนะคะ
ใครเอาคลิป X มาดิสเครดิตทางการเมืองติ่งมาริกาก็ถือว่ามันวิชามารเกินไปอันนี้พูดกันเป็นพื้นฐานก่อนนะ
อ่า แย่มากนะ ทำแบบนี้ค่ะ
นะนะ สื่อก็ตรวจสอบที่มาของไอ้คลิป X นะครับขณะเดียวกันติ่งมาริกาก็ตรวจสอบ
ใช่แล้ว
ติ่งมาริกาบอกว่าเชื่อว่าไอ้คลิป X ตัวเนี้ย
อืม
ชุดเนี้ย ถูกปล่อยโดยคนที่เป็นพลเป็นทหาร
เออเป็นทหาร
ยศพลอากาศเอก
ค่ะ
ชื่อย่อยอยักษ์
ใช่แล้วนะคะ ตามข่าวที่ออกมา
นะฮะ โดยเอามาปล่อยให้กลุ่มเพื่อนๆที่เรียนวปอรุ่นเดียวกันได้ดูกัน
ในกลุ่มวปอแล้วมันหลุดออกมาข้างนอก
แต่ต่อมาเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันหลุดมาสู่ข้างนอก
ค่ะ
และมีคนเอาไปจัดการต่อโดยอ้างว่าเป็นติ่งมาริกาหรืออะไรก็แล้วแต่
ใช่ ไปใส่ชื่อคลิปนี้ว่าเป็นติ่งมาริกานะคะ
ก็ไปดิสเครดิตทางการเมืองกันอะไรประมาณนั้นน่ะนะ
อืม
โอ้ยแย่จังแต่จริงๆก็ไม่ใช่หรอก
ค่ะ เท่าที่ตรวจเช็คดูนะคะก็ไม่น่าจะใช่
ไม่ใช่อ่ะ ติ่งมาริกาประกาศจะเช็คบิลทางกฎหมายอย่างถึงที่สุดกับพลอากาศเอกกับยอยักษ์กับเตรียมทหารรุ่นสิบบางคน
อืม แล้วทุกคนที่มีการโหลดคลิปนี้ด้วย
กับ กับกับกับคนเรียนวปอรุ่นนั้นอาจจะครึ่งค่อนรุ่นกระมัง
<laughs> ก็คงมีกันทั้งรุ่นน่ะอืม
ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ เอ้าน้องติ่งพี่หมาแก่เข้าใจแล้วก็เห็นใจนะ
อืม
สู้ๆ
ค่ะ
โอเค
วันนี้หมดเวลาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ